สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีรพัฒน์พิมพ์ศรีนะครับ รหัสนักศึกษา 64145010113ครับพละศึกษาหมู่1ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุรินทร์คำผา รหัสนักศึกษา 028พลศึกษาปี2หมู่2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐสรคำมงคล รหัสนักศึกษา 014 พละหมู่ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณี อินทร์อ่ำรหัสนักศึกษา 002 พละศึกษา ปี 2 หมู่ 1 ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความหมายของสมรรถภาพทางกายนะครับหนึ่งนะครับความอดทนของระบบไหลเวียนเลือดนะครับ เป็นความสามารถในการทำงานของระบบหัวใจนะครับ และไหลเวียนเลือด และระบบหายใจนะครับที่ช่วยส่งออกซิเจนไปสู่ส่วนต่างๆ ของร่างกายนะครับ ในระหว่างออกกำลังกายนะครับ หรือการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะครับสองนะครับสัดส่วนองค์ประกอบของร่างกายนะครับ เป็นความสำคัญในเชิงปริมาณของส่วนต่างๆ ภายในร่างกายทั้งหมดนะครับ ได้แก่นะครับ เปอร์เซ็นต์ของมวลกล้ามเนื้อไขมันกระดูก และส่วนอื่นๆนะครับ ที่ประกอบขึ้นเป็นโครงสร้างของร่างกายนะครับสามนะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อนะครับ ที่จะหดตัวเพียงครั้งเดียวนะครับ เพื่อส่งแรงออกได้มากที่สุดนะครับสี่นะครับ ความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อนะครับ ที่จะหดตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ โดยปราศจากความเมื่อยล้านะครับห้านะครับ ความอ่อนตัวนะครับ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อนะครับ ที่จะรวมกันทำงานนะครับ ให้ได้มุมการเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับหกนะครับ ความเร็วนะครับ เป็นความสามารถของร่างกายนะครับ ที่จะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ โดยใช้ระยะเวลาสั้นที่สุดนะครับเจ็ดนะครับ พลังของกล้ามเนื้อนะครับ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อในการทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ และมีความแรงในจังหวะของกล้ามเนื้อที่หดตัวหนึ่งครั้งนะครับ โดยใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดนะครับแปดนะครับ การทรงตัวนะครับ เป็นการประสานงานร่วมกันครับ ระหว่างการประสานงานกับระบบกล้ามเนื้อครับ ที่ทำให้ร่างกายสามารถรักษาความสมดุล หรือการทรงตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเก้านะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางนะครับ และตำแหน่งนะครับของร่างกายนะครับ ในขณะที่เคลื่อนไหวนะครับ โดยใช้ความเร็วได้อย่างเต็มที่นะครับ จัดเป็นสมรรถภาพร่างกายนะครับ ที่จำเป็นนะครับในการนำไปใช้สู่การเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานสำหรับทักษะในการเล่นกีฬาต่างๆนะครับ10นะครับ เวลาปฏิกิริยาตอบสนองนะครับ เป็นระยะเวลาที่ใช้ตั้งแต่ มีการกระตุ้นนะครับ receptor นะครับ ให้รับรู้สึกถึงจนถึงกล้ามเนื้อที่เกิดการหดตัวนะครับ เป็นความสามารถของร่างกายที่จะตอบสนองต่อการกระตุ้น เช่น แสง สีเสียงนะครับและการสัมผัสครับ 11นะครับ การทำงานประสานสัมพันธ์นะครับ เป็นความสามารถของร่างกายในการใช้ความรู้สึกนะครับ เพื่อรับรู้จดจำนะครับ และสิ่ง และสั่งการพร้อมไปกับการเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนต่างๆของร่างกายในการปฏิบัติได้อย่างราบรื่นถูกต้องและแม่นยำนะครับมานะครับ คือหลักการฝึกสมรรถภาพนะครับ1นะครับหลักการฝึกความแข็งแรงนะครับ ความสามารถของกล้ามเนื้อที่พยายาม จะออกแรงนะครับ ให้ได้มากที่สุดเพื่อเอาชนะแรงต้านทานนะครับ2นะครับหลักการฝึกความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ คือความหมายของกล้ามเนื้อครับ ที่จะ หรือกลุ่มกล้ามเนื้อนะครับ ในการออกแรงเกือบสูงสุดนะครับ เพื่อสามารถในการเคลื่อนไหวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ3นะครับหลักการฝึกความอดทนของระบบ หายใจและไหลเวียนเลือดนะครับ เป็นพื้นฐานของการ กำหนดให้นักกีฬาปฏิบัติซ้ำๆนะครับ ในรูปแบบต่างๆ ของการฝึกนะครับ4นะครับ หลักการฝึกความอ่อนตัวนะครับ ความสามารถในการทำงานนะครับ หรือการเคลื่อนไหวของข้อต่อ ในทุกอิริยาบถนะครับ5นะครับ หลักการฝึกพลังของกล้ามเนื้อนะครับ คือความสามารถของระบบกล้ามเนื้อนะครับ ในการที่จะก่อให้เกิด มากที่สุดนะครับ หรือเป็นการเอาชนะแรงต้านนะครับ6นะครับ หลักการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้ ในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วนะครับ หรือความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหว ได้อย่างรวดเร็ว โดยมีทิศทางแน่นอนและไม่เสียการทรงตัวนะครับ7นะครับ ความเร็วนะครับ คือความสามารถของกล้ามเนื้อนะครับ ในการหดตัวและคลายตัวได้เต็มที่นะครับ และรวดเร็วภายใต้การควบคุมนะครับ ความควบคุมของระบบประสาทนะครับ8นะครับ ปฏิกิริยาตอบสนองนะครับ คือเวลาตอบสนองของร่างกายนะครับ ตั้งแต่ได้รับสัญญาณหรือลักษณะ และลักษณะต่างๆ จากการได้ยิน การมองเห็น การสัมผัสกายนะครับ ที่เป็นสิ่งเร้านะครับ หรือสัญญาณจนกระทั่งระบบประสาทสั่งการให้ร่างกายเริ่มเคลื่อนไหวนะครับ9นะครับ ประสานสัมพันธ์ระหว่างระบบประสาทและระบบกล้ามเนื้อนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แต่ละส่วนนะครับ ให้เป็นไปตามจังหวะนะครับ หรือลำดับขั้นตอนของการเคลื่อนไหวนะครับ10นะครับ การทรงตัวนะครับ คือความสามารถในการรักษาสภาพนะครับ คงที่เพื่อต้านทานกับแรงโน้มถ่วงของโลกศูนย์กลางและการทรงตัวอยู่ที่น้ำในหูชั้นในครับ ต่อไปนะครับ โปรแกรมการฝึกนะครับ ความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ1ครับ เราต้อง warm up ก่อนนะครับ warm up นะครับ เราจะใช้การกระโดดตบนะครับ 20 ครั้งนะครับ แล้ววิ่งจ็อกกิ้งนะครับ อีก 5 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะ stretching นะครับ เราจะทำนะครับ คุกเข่ายืดแขนไปข้างหน้านะครับ ให้ตึงบริเวณหน้าท้องนะครับ2นะครับ เราจะก้มตัวลงนะครับ แตะปลายเท้าค้างไว้นะครับ 20 วินาทีนะครับ cool down นะครับ เราจะทำสะพานโค้งนะครับ ค้างไว้ 20 วินาทีนะครับ และนะครับ ชูแขนไปด้านข้างนะครับ และคว่ำตัวลงนะครับ และแหงนหน้าขึ้นนะครับ ค้างไว้นะครับ ต่อไปนะครับ การทดสอบสมรรถภาพนะครับ วัตถุประสงค์นะครับสำหรับเด็กอายุ 12 ปีนะครับ เพื่อความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ อุปกรณ์นะครับหนึ่งนาฬิกาจับเวลานะครับ เบาะหรือหญ้า ที่เรียบนะครับ และนุ่มนะครับ วิธีทดสอบนะครับ เราจะให้ผู้เข้ารับการทดสอบนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ จับคู่กันนะครับ อีกคนนึงนะครับ เป็นคนนอนลงไปกระเบาะนะครับ นอนหงายไปกระเบาะนะครับ และตั้งเข่านะครับ ตั้งเป็นมุมฉากนะครับ และอีกคนนึงนะครับ จะจับปลายเท้าของเพื่อนไว้นะครับ แล้วคนที่นอนหงายอยู่กับเบาะนะครับ มือประสานไว้ที่ท้ายทอยนะครับ เตรียมซิทอัพนะครับ เมื่อได้รับสัญญาณเริ่มจากผู้ให้สัญญาณนะครับ เราจะทำการยกศีรษะขึ้นมานะครับ ให้ถึงหัวเข่านะครับ และกลับลงไปนะครับ ทำให้ครบ 30 วินาทีนะครับ การทดสอบนะครับ นักเรียนชายนะครับ 27 ครั้งขึ้นไปดีมากนะครับ 24 ถึง 26 ดีนะครับ 17 ถึง 23 ครั้งนะครับ ปานกลางนะครับ 14 ถึง 16 ครั้งนะครับ อยู่ในเกณฑ์ต่ำนะครับ 10 13 ลงมานะครับ ในเกณฑ์ต่ำมากนะครับ นักเรียนหญิงนะครับ 21 ครั้งขึ้นไปนะครับ ดีมากครับ 18 ถึง 20 ครั้งดีนะครับ 12 ถึง 17 ปานกลางนะครับ 10 ถึง 11 ครั้งอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะครับ 9 ครั้งลงมานะครับ อยู่ในเกณฑ์ต่ำมากนะครับ ขอขอบคุณครับ